สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer นะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วครับ ผมได้เอา สอง ธนูนะครับ ที่เป็นที่นิยมสำหรับสาย ADL x Falcon มาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คือธนู Brindle Ell กับธนู Ullr's Resolve นะครับ ซึ่งก็มีบางส่วนครับ อยากจะให้เอาธนู Malangdo Crab หรือว่าธนูปูนะครับ มาเปรียบเทียบด้วย คลิปนี้ผมจัดให้เลยครับ ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปรียบเทียบ สอง ธนู Brindle Ell กับธนู Ullr's Resolve นะครับก็อยากจะให้ไปย้อนดูกันก่อน เพราะว่าในหลาย ๆ เนื้อหาที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็จะมีการอ้างอิงจากคลิปที่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นนะครับหากใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยก็อาจจะดูคลิปนี้ได้เข้าใจยากสักนิดนึง อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่คนน่าจะสงสัยกันนะนั่นก็คือทำไมผมถึงไม่เอาธนู Malangdo Crab หรือว่าธนูปูนี้นะครับมาเปรียบเทียบตั้งแต่แรกให้มันจบๆไปเลยคำตอบก็คือส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าธนูนี้ไม่ค่อยเหมาะกับสาย ADL x Falcon สักเท่าไหร่ อีกทั้งนะครับหลังจากที่ได้ถามหลายๆคนมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครนิยมเอาธนูนี้มาใช้กับสาย ADL x Falcon ด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะไม่นำธนูนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบ แต่ว่าไหนๆแล้วนะครับการที่มีคน request มาเนี่ยก็แปลว่าอยากจะดูกันใช่ไหมล่ะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยทำคลิปนี้ขึ้นมานั่นเองแหละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับธนู Malangdo Crab นี้นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่มค่า Critical Damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ โดยสำหรับ Base Effect พื้นฐานนะครับ ก็จะให้ค่า Critical Damage เนี่ยมาที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งหากเราทำการตีบวก สิบ ได้นะครับ ก็จะได้ Critical Damage เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้นะครับ หากเรามีผลรวม luck เนี่ยรวมกันแล้วเกิน เก้าสิบเก้า หน่วย ก็จะได้ Critical Damage มาอีกเป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ทำให้โดยรวมแล้วนะครับธนูนี้เนี่ยก็จะให้ Critical Damage รวมมาที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์อีกทั้งนะครับหากเราตีบวก สิบห้า ได้ ก็จะทำให้เราสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะได้อีกเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ โดยหลังจากที่เราอ่านความสามารถของ Malangdo Crab หรือว่าธนูปูแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะจินตนาการออกเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติเนี่ย Malangdo Crab น่าจะสร้างความเสียหายได้รุนแรงที่สุด ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะหากเทียบการโจมตีปกติของธนู Brindle Ell ที่ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีระยะไกล ให้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าธนู Ullr's Resolve นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังคงไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติได้เทียบเท่ากับธนูปูอยู่ดีครับ แต่ถึงแม้ว่าธนู Malangdo Crab นี้นะครับจะมีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม Critical Damage ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ รวมไปถึงทำให้เราสามารถที่จะโจมตีแบบไม่สนเกราะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าธนูนี้ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Falcon เลย ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ Falcon นะครับสามารถที่จะออกมาโจมตีศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้น หรือว่าช่วยเพิ่ม skill damage ของ Falcon เนี่ยก็ไม่มีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเทียบกับธนู Brindle Ell นะครับที่มีความสามารถในการที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill ของ Falcon ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร หรือว่าจะเป็นธนู Ullr's Resolve นะครับที่จะทำให้ Falcon เนี่ยสามารถออกมาโจมตีศัตรูได้บ่อยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งก็ยังจะช่วยเพิ่ม Physical Damage รวมไปถึง damage cri ให้กับ Falcon ได้อีกด้วย ธนู Malangdo Crab เนี่ยก็อาจจะเป็นต่อในส่วนของตรงนี้ แต่ว่า damage จะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเรามา test กันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ skill Beast Beat นะครับ ถ้าธนูปูเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ Beast Beat ติด cri ได้เนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าสามารถที่จะทำให้ skill Beast Beat เนี่ยโจมตีติด critical ได้ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆครับ ทีนี้เรามาดู damage อีก สอง ธนูกันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ Brindle Ell ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ตีติด cri หรือไม่ติด cri นะครับ damage เนี่ยก็จะต่างกันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหกพัน อันนี้ยังไม่รวม effect Eel Shock นะครับที่จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีก ห้าหมื่น ส่วนธนู Ullr's Resolve นะครับในตอนที่ติด critical เนี่ย damage พอๆกับธนูปูครับ แต่ในตอนที่ยังไม่ติด critical นะครับธนู Ullr's Resolve เนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้ดีกว่าครับ ส่วนอีกหนึ่ง skill อย่าง Sonic Blast นะครับธนูปูเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าๆนะครับหากโจมตีไม่ติด critical แต่ถ้าโจมตีติด critical นะครับ damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ด้วยกัน ซึ่งหากเทียบกับอีก สอง ธนูนะครับอย่าง Brindle Ell เนี่ย damage ต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับทั้งตอนที่ไม่ติด cri แล้วก็ตอนที่ติด cri อีกทั้งนะครับยิ่งถ้าเราบวกเอฟเฟกของ Eel Shock เข้าไปอีกเนี่ย damage ก็ต่างกันเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียว ส่วนธนู Ullr's Resolve นะครับถึงแม้ว่าจะสามารถทำ damage ได้สูงกว่าธนูปูด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเลข damage เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากถ้าเทียบกับธนู Brindle Ell ครับ ต่อมาครับเรามาดูความเร็วในการเคลียร์ monster ครับ เริ่มต้นที่ monster ที่ยืนกันเป็นม็อบนะครับที่อาจจะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันไม่สูงมาก เราจะเห็นได้ว่า Malangdo Crab หรือว่าธนูปูเนี่ยมี damage ต่อฮิตค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น จนไปถึงแสนกว่าๆกันเลยทีเดียว แต่นี้เป็น damage จากการโจมตีปกตินะครับส่วน damage จาก Falcon นะครับอาจจะไม่ได้สูงมากอีกทั้งโอกาสในการที่จะทำให้ Falcon ออกมาโจมตีเนี่ยก็น้อยนะครับทำให้การเคลียร์ monster ที่ยืนกันเป็นม็อบเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนธนู Brindle Ell นะครับก็ไม่ได้มีความสามารถในการที่จะทำให้ Falcon เนี่ยออกมาโจมตีได้รัวๆเหมือนกันกับธนูปูเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำได้ดีกว่าก็คือเมื่อ Falcon ออกมาทำการโจมตีแล้วนะครับก็จะทำการ Auto Cast Eel Shock นะครับมาทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกด้วย จึงทำให้ damage เนี่ยทวีคูณขึ้นได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่โดยรวมแล้วนะครับ damage ในการเคลียร์ monster เป็นม็อบเนี่ยก็จะพอๆกันกับธนูปูนะครับ ส่วนธนู Ullr's Resolve นะครับด้วยความที่มีความสามารถในการที่จะทำให้ Falcon เนี่ยออกมาโจมตีได้ค่อนข้างที่จะบ่อย และเราอย่าลืมนะครับว่าสกิล Beast Speed เนี่ยเป็นสกิลที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นวงกว้าง ดังนั้นนะครับพอ Falcon ออกมาโจมตีได้บ่อยมากยิ่งขึ้นอ่ะก็จะเกิดเป็นสกิลที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเนี่ยได้บ่อยมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันทำให้การเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากนั้นดีที่สุดในบรรดาธนูทั้งหมดครับ มาต่อกันที่การจบ monster ที่ยืนเดี่ยวๆกันบ้างครับ โดย monster พวกนี้เนี่ยก็มักจะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันที่สูงกว่าปกตินะครับ โดยถึงแม้ว่าธนูปูเนี่ยจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติได้รุนแรงที่สุดแล้วนะครับ แต่พอสกิล Falcon ออกไม่ถี่ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะออกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับ จึงทำให้การจบมอนเนี่ยช้าที่สุดในบรรดาธนูทั้งหมด ซึ่งหากเรียงลำดับความเร็วแล้วนะครับก็จะกลายเป็นธนู Ullr's Resolve นะครับสามารถที่จะเคลียร์ได้เร็วสุดเป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วย Brindle Ell นะครับแล้วก็ธนูปูครับ สุดท้ายนะครับกับการเอามาใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันครับ โดยธนูปูเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษตรงที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะได้นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยคาดหวังในการที่จะเอามาใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันนั่นเองครับ ทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบกันดูครับ โดยธนูปูเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ Brindle Ell เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งขวามือครับ ต้องบอกว่าทั้งสองธนูเนี่ยสามารถที่จะจบศัตรูได้ในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันพอสมควรครับ อาจจะเป็นเพราะว่าธนูปูเนี่ยโจมตีปกติแรง แต่ว่าสกิลนกเนี่ยไม่แรงเท่าไหร่ กลับกันนะครับ Brindle Ell เนี่ยโจมตีปกติไม่แรงอ่ะแต่ว่าสกิลนกออกมาเนี่ยแรง สุดท้าย damage มันก็เลยอาจจะพอๆกันครับ ในส่วนของธนู Ullr's Resolve กันบ้างนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยอาจจะน้อยกว่าธนูปูนะครับ แต่หลังจากที่เก็บ stack จนครบ ห้า แล้วศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีระยะไกลได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน จึงทำให้ทั้งการโจมตีปกติ และการโจมตีด้วย Falcon เนี่ยรุนแรงขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อีกทั้งนะครับ Falcon เนี่ยยังติด cri ในทุกฮิตด้วย การที่จะจบศัตรูได้เร็วกว่าเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับสาย ADL x Falcon เนี่ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า Ullr's Resolve เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วละครับเพราะนอกจากจะทำให้ Falcon ออกมาทำการโจมตีได้อย่างต่อเนื่องแล้ว ก็ยังช่วย boost damage ให้กับ Falcon อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage กายภาพ หรือว่าการทำให้ Falcon เนี่ยโจมตีติด cri ได้ในทุกฮิตและก็ยังช่วย boost ในส่วนของ damage critical ของ Falcon เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอีกด้วยละครับ ส่วนธนูอื่นๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีหรือว่ามีความสามารถที่แย่กว่า Ullr's Resolve นะครับ อย่าง Brindle Ell เนี่ยหากใครที่เล่นสาย Falcon แบบ Full Build นะครับ ผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วเนาะ เราก็จะเห็นได้ว่าอาวุธนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้สกิล Falcon Assault ได้รุนแรงที่สุดในบรรดาอาวุธทั้งหมดที่เกี่ยวกับสาย Falcon อีกทั้งนะครับหากใครที่จะหยิบเอาธนูนี้มาเล่นสาย ADL x Falcon นะครับหากคุณสามารถทำให้ Falcon เนี่ยออกมาได้ถี่พอๆกับตอนที่คุณใช้ Ullr's Resolve เนี่ยผมบอกเลยครับว่าในแง่ของการทำ damage สุดท้ายแล้วก็จะสูงกว่า Ullr's Resolve อย่างแน่นอน ส่วนธนูสุดท้ายอย่าง Malangdo Crab หรือว่าธนูปูนี้นะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติเนี่ยจะรุนแรงที่สุด แต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยก็สู้กับอีก สอง ธนูค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ damage ที่ถึงแม้ว่าจะมีบางช็อตนะครับที่ damage เนี่ยใกล้เคียงกับ Ullr's Resolve แต่ก็อย่าลืมนะครับว่า rate ในการที่ Falcon เนี่ยจะออกมาทำการโจมตีศัตรูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเป็นอย่างมากทำให้ damage รวมแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ยังแพ้อยู่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับธนูนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสายนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าเทรนด์ของผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอาธนูนี้นะครับไปใช้เล่นคู่กับสาย Sharpshooting นั่นเองครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของการนำเอาทั้ง สาม ธนูนะครับมาเปรียบเทียบสำหรับใครที่อยากจะเล่นสาย ADL x Falcon ครับก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่าธนูไหนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับสายนี้มากที่สุด และเหมือนเดิมครับก่อนจะจากกันไปหากใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับรวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Ragnarok Origin อ่ะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ